ครับสวัสดีครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ วันนี้ผมมีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถังเลยนะครับเนี่ยครับ สาเหตุของมันคือไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถังเสียครับ แต่ว่าบอร์ดมันดีอยู่นะครับเนี่ยครับผมจำเป็นจะต้องสลับกันแล้วนะครับตัวนี้ครับ ไม่เปลี่ยนเฉพาะแกนนะครับเอาถังชุดมาใส่เลยไอ้ตัวนี้ครับถังเสียแต่บอร์ดยังดีอยู่นะครับเนี่ยครับ <coughs> และตัวโน้นนะครับ ถังดีครับนิ่งเงียบสนิทเลย บอร์ดเสียครับเพราะว่ามันมีการมาเจาะบอร์ดซ่อมบอร์ดแล้วนะครับก็เลย ทำให้ทำงานไม่ได้ครับแต่ว่าถังดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ของพี่น้องเรานะครับพี่น้องช่างนะครับเอามาให้ทำนะครับเนี่ยครับ <coughs> ได้มา2ตัวเลย <coughs> เลยสลับใส่กันเลยนะครับเนี่ยครับ แต่อันโน้นเป็นไปซื้อมาครับตัวนั้นนะ <laughs> ตัวนั้นนะครับไปซื้อมา บังเอิญว่าถังมันยังใช้ได้ปกติหมดนะครับผมจำเป็นจะต้องยกตัวนั้นนะครับมาใส่ไอ้ตัวนี้นะครับ ไปส่งให้ลูกค้านะครับนะครับ ซื้อมาทั้งใบเลยนะครับนะครับทีนี้ <coughs> เจ้าของเขาก็จะเอาตัวนี้ไปเปลี่ยนนะครับเนี่ยครับคือแลก turn นะครับเนี่ยครับ เขาเป็นคนชำแหละอะไรขายอยู่แล้ว ทีนี้ <coughs> ไอ้ตัวนี้มันไม่ดีเขาก็เลยลดราคาให้นะครับลดราคาให้เอาตัวนี้ turn ไป <coughs> เราก็จะเอาตัวนั้น มาใส่ของเราที่ดีๆตัวนี้นะครับ <coughs> จากนั้นมาก็เขาก็จะเอาตัวถังเนี่ยครับไปชำแหละแล้วแต่เขานะครับเพราะว่ามันเป็นมติของเขาคนขายครับ <laughs> เราว่าเถียงไม่ได้เรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนจำเป็นต้องยอมซื้อมาทำมาแลกมาเปลี่ยนมาทำนะครับทีนี้ เราจะไปเปลี่ยนกันเลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วนะครับเนี่ยถอดออกมาแล้วเตรียมไว้แล้วนะครับเนี่ยกองอยู่นี่ครับ เนี่ยครับอันนี้ถังมันเสีย สาเหตุที่ถังมันเสียมันเสียยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายท้ายคลิปนะครับว่าทำไมมันถึงเสีย นะครับเสียเพราะอะไรนะครับ <coughs> มันมีสาเหตุของมันอยู่หลังจากที่ผมได้ตรวจเช็คดูละเอียดแล้วว่ามันเสียเพราะคนทำนะครับ <coughs> เอาละครับทีนี้ผมก็จะพาไปเปลี่ยนไอ้โน่นนะครับ เราก็ลากออกมาดึงออกมาเนี่ยครับเนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนก่อนนะครับ <coughs> เบื้องต้นเราก็ต้องเอาถังออกก่อนดีกว่านะครับ จะตัดสายแล้ว นี่ครับถัง สะอาดใหม่เอี่ยมนะครับสภาพดีนะครับเนี่ยครับดีหมดเลยครับ ดีกว่าของเก่ามันนะครับของเก่ามันใช้ไม่ได้ นี่แหละครับ <laughs> วิธีเปลี่ยนถังก็แบบนี้นะครับ ดูก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ทีนี้ <coughs> ตรงมุมพวกนี้ <coughs> เราต้องดูด้วยนะครับ ว่าเผื่อล็อกสปริงนะครับ ล็อกโช้คตัวนี้ครับ มันไม่ตรงเป้ามันต้องอยู่ข้างนี้นะครับ ทางนี้นะครับ นี่ครับต้องเอาลงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าวางไว้แบบนี้ไม่ได้ครับ มันจะกินข้างไม่เท่ากันนะครับ ต้องไล่มุมให้ดีนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับเอาลงดีๆนะครับ นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ เราเปลี่ยนถังนะครับเนี่ยครับ เอาถังตัวโน้นแหละครับ มาใส่เลยนะครับ จากนั้นมาเราก็จะประกอบ <coughs> สายไฟเข้าตามปกติสายยางน้ำเข้าตามปกตินะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ <coughs> ถังดีบอร์ดเสีย <laughs> อันโน้น เนี่ยครับ ถังเสียแต่บอร์ดดีนะครับเอาละครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่า สาเหตุที่มันเสียเพราะอะไรนะครับ น้ำรั่วก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าสาเหตุที่ <coughs> มันเสียได้ มาจากคนทำนั่นแหละครับ เพราะว่าอย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ และมันสามารถทำให้บอร์ดล็อกบอร์ด hang ขึ้น E74 บ้าง E71 บ้างหรือว่า E79 นะครับ มันจะไม่ทำงานนะครับสำหรับอาการแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ <coughs> มันก็ รู้สึกมันเป็นสนิมหมดแล้วนะครับ แล้วไอตัวยูครอบตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ สาเหตุที่ มันเสียได้นะครับ สาเหตุที่มันเสียได้คือ มันออกยากครับ แล้วก็มีการเคาะมีการงัดครับ งัด <laughs> ไปงัดมา แกนก็ เสียศูนย์ไปหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ เอียงนะครับ เอียงทีนี้ <coughs> เรามาตั้งระดับยังไง มันก็เบียดอยู่ดีครับ มันจะเบียด <coughs> ทำให้เกิด สนามแม่เหล็ก ช็อตตอดโน่นตอดนี่ทำให้เซ็นเซอร์ หยุดการทำงานบอร์ดก็เลยล็อกเลยครับ ล็อกขึ้น E74 นะครับ <coughs> และบางครั้งถ้าไอ้ตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับ มันก็จะขึ้น E71 E74 บ้างนะครับ แต่อาการนี้ ถ้าช็อตแบบนี้นะครับ มอเตอร์เบียดแบบนี้มันจะขึ้น E79 นะครับ รีเซ็ตแล้วไม่หายมาจากชุดนี้แน่นอนนะครับ <coughs> สาเหตุ มันออกยากนะครับ อาจจะไปงัดมันแล้วก็เคาะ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 นะครับ เพราะว่ามันมีรอยบุบตามตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีรอยงัดตามขอบนี้ด้วยนะครับเนี่ยครับ มันเลยทำให้ตัวเนี้ยเอียงครับ ตัวเนี้ยครับ ปั่นมาได้สบายเพราะว่ารอบมันจัดนะครับ แต่ตอนซัก <coughs> มันจะขยับไปขยับมาประมาณนี้นะครับ จังหวะนั้นมันเข้าจังหวะของการเบียดพอดีเลยครับ มันเลยไปไม่รอดนะครับ มันเลยขึ้น E79 ได้นะครับ หลังจากที่มันปั่นมานะครับ <coughs> มันปั่นมารอบมันเร็วครับ รอบมันเร็วแล้วมันถูกถังด้านในฉุดกันไปเลยนะครับ มันเลยไม่สะดุดนะครับเนี่ยครับ แต่เวลาจอดเวลา จะหยุดมันจะเสียงดังโอ๊ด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 นะครับ <coughs> เนี่ยครับ ถ้าปั่นมาดแล้วมันเกิดเสียงดังผิดปกติ แสดงว่ามีปัญหาเกี่ยวกับมอเตอร์เบียดนะครับ <coughs> มอเตอร์ไดเรกพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะซักหรือว่าปั่นมานะครับ มันจะเงียบสนิทเลยนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ยครับ อาการก็มีประมาณนี้สาเหตุมาจากคนทำนะครับ อันนี้ก็ไม่เสียนะครับเนี่ยครับ นะครับ ระบบวงจรเขาดีหมดเลยนะครับ เพียงแต่มันเบียดครับ แกนถังกับไอตัวนี้ครับมันเอียงปรับตัวข้างในเข้าหาก็ไม่ได้ <coughs> เพราะว่ามันเบียดกัน ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเนี่ยครับชัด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 เวลาปั่นมาพอรอบมันไปเร็วๆมันก็เลยไปได้ ไม่ขึ้น E79 แต่ถ้ามันซักนะครับ <coughs> รอบมันสั้นประมาณนี้ชื่อ ชาก ชื่อชากแบบนี้ <coughs> แป๊บเดียวมันก็ ร้องติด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 ขึ้น E79 แล้วนะครับพอ E79 แล้วเราก็ไป reset บอร์ด reset หาย พอทำอีกมันเป็นอีก <coughs> แสดงว่าเป็นที่ตัวนี้แหละครับ <coughs> เดี๋ยว เราจะไปดูไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ตัวนั้นนะครับ ผมได้เปลี่ยนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่หาทางเปลี่ยนนะครับ อย่าไปเปลี่ยนแต่แกนนะครับ มันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้พอดีบังเอิญว่า <coughs> ผมได้มาทั้งถังเลยนะครับ ได้มาทั้งชุดทั้งเครื่องมาเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ครับ อันนี้บอร์ดเสีย <coughs> แต่ถังมันดี ผมก็เลยยกมาใส่ตัวนี้ <coughs> พอดีกันเลยครับ รุ่นราวคราวเดียวกันเลยครับ เป็นเสี่ยวเดียวกันเลย เนี่ยครับ <coughs> หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย <coughs> เนี่ยครับ ถังดีนะครับ พี่น้องลองไป <coughs> สังเกตดูให้ดีนะครับว่า บางครั้งถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะนั่นเฉพาะนี่นะครับ หาทางเปลี่ยนทั้งถังเลยดีกว่าครับ เพราะไหนๆมันต้องได้สลับกันอยู่แล้ว ไอ้โน่นบอร์ดมันเสีย ถังมันดี จังหวะเดียวกันไอ้ตัวนั้นถังเสีย บอร์ดดีอ้าว <coughs> เราก็เอามาสลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้ได้นะครับ <coughs> เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่ลองเข้าไปสังเกตดูนะครับว่ามันพอจะมีวิธีทางไหนที่ทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ <coughs> อย่าไปแกะไปงัดกุกกุกกักกักมันไม่ดีนะครับ เหมือนตัวนั้นนะครับ นั่นแหละครับ เราดึงออกก็ได้นะครับ เราดึงออกมาดีๆก็ได้ครับ อย่าไปงัดมันครับ งัดข้างเดียวมันเบียดเลยครับ มันเบียดเผลอๆมีรอยเคาะด้วยนะครับ ไม่ดีนะครับ แบบนี้ <coughs> ลองหาวิธีใหม่นะครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ทุกท่านนะครับ ผมก็เลยมาถอดถังให้ดูมาเปลี่ยนถังของ <coughs> โตชิบาอินเวอร์เตอร์นะครับนะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนแล้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับ ตัวเนี้ย <coughs> เดี๋ยวผมก็จะยก <coughs> ฝาครอบ เข้าไปใส่ต่อสายไฟเข้าตามระบบ มันก็ซักได้เรียบร้อยนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนพดลสีมาลานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ